เรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้นะคะก็คือการไหลเวียนเลือดของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกัน การไหลเวียนเลือดของผู้หญิงเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นเลือดดำ ส่วนการไหลเวียนเลือดของผู้ชายขึ้นอยู่กับเส้นเลือดแดง ลองสังเกตดูนะคะว่าโรคที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะต้องสนใจเป็นพิเศษคืออะไร ก็คือพวกโรคสมองขาดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจตาย ไขมันในเลือดสูง พูดง่ายๆก็คือโรคที่เป็นผลมาจากภาวะเลือดข้นนั่นเอง อาการเหล่านี้จะดีขึ้นได้ก็ด้วยการทำให้การไหลเวียนเลือดในหลอดเลือดแดงดีขึ้นค่ะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ปัญหาสุขภาพของผู้หญิงที่จะต้องแก้จะเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดดำค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการบวมน้ำหรือร่างกายส่วนล่างเย็น ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะ แก้ไขได้ด้วยการทำให้เลือดในเส้นเลือดดำไหลเวียนได้ดีขึ้น อีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงต้องใส่ใจการไหลเวียนเลือดในเส้นเลือดดำเป็นพิเศษก็เพราะผู้หญิงเราไม่ค่อยมีพลังส่งเลือดกลับคืนค่ะ ลองจินตนาการการไหลเวียนเลือดทั่วร่างกายดูนะคะ คือเลือดจะถูกส่งออกจากหัวใจไหลเวียนไปทั่วร่างกายผ่านเส้นเลือดแดง ก่อนจะกลับมายังหัวใจอีกครั้งผ่านเส้นเลือดดำ ในเส้นเลือดแดงอะค่ะเลือดจะไหลได้แรงเพราะว่าได้รับแรงบีบจากหัวใจถูกไหมคะ หลอดเลือดแดงเนี่ยจึงมีผนังหนาแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ขณะที่เส้นเลือดดำจะไม่ได้รับแรงบีบจากหัวใจ มันจึงไหลเบาและช้า ทำให้หลอดเลือดดำมีผนังบางและนุ่ม ข้อแตกต่างระหว่างเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงอีกอย่างก็คือในเส้นเลือดดำอะค่ะจะมีลิ้นป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ แต่เส้นเลือดแดงไม่มีค่ะ นั่นทำให้การไหลเวียนในเส้นเลือดดำเนี่ยไม่เป็นอิสระ และคนเรานะคะใช้เวลาแต่ละวันกับการยืนไม่น้อยเลย ทำให้ของเหลวเนี่ยไปคั่งที่ขา เกิดการบวมน้ำในช่วงเย็น เวลาที่ขาบวมอะเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันเพลียจังเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเลือดอะมันคั่งอยู่ที่ขาจนไม่สามารถลำเลียงออกซิเจนแล้วก็สารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้เพียงพอนั่นเองค่ะ ทำให้แม้จะพักแค่ไหนก็ไม่หายเหนื่อยสักที ดังนั้นสำหรับผู้หญิงแล้วนะคะ เราละเลยเส้นเลือดดำไม่ได้เลยค่ะ เพราะต่อให้พยายามปรับเรื่องการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นทั้งเรื่องของการกินแล้วก็การนอน ก็จะยังคงไม่เห็นผลชัดเจนอยู่ดี คราวนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะกระตุ้นให้เส้นเลือดดำส่งเลือดกลับได้ดีขึ้นได้อย่างไร มีสี่วิธีด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยเราต้องให้ความสำคัญกับน่องค่ะ น่องเปรียบเสมือนหัวใจดวงที่สองของเรา มันช่วยส่งให้เลือดไหลกลับสู่หัวใจค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อน่องอ่ะจะหดแล้วก็ขยายตัวตามจังหวะการเดิน ดังนั้นถ้าอยากให้เลือดไหลเวียนดี เราต้องบริหารน่องด้วยการเดินค่ะ สังเกตดูนะคะ คนที่ทำงานต้องนั่งประชุมทั้งวัน หรือว่ายืนนานๆทั้งวัน คนกลุ่มนี้การไหลเวียนเลือดกลับจะไม่ค่อยดี จะมีอาการขาบวม หนาวปลายมือปลายเท้า เป็นเหน็บชา เป็นตะคริวบ่อยๆ ก็เพราะเลือดไปคั่งที่ขาแล้วมันไหลกลับไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเราต้องลุกขึ้นมาเดินบ้างนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยเดินหัวใจดวงที่สองนี้ก็จะไม่ค่อยได้ทำงานค่ะ สองก็คือการหายใจให้ลึกค่ะ เคยโฟกัสกับการทำงานจนลืมหายใจไหมคะ แดงก็เคยค่ะ ทราบไหมคะว่าการหายใจตื้นน่ะทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนน้อยลง ซึ่งไม่ดีเลยกับการไหลเวียนเลือดค่ะ อีกอย่างที่ทำไมการหายใจลึกๆถึงสำคัญ ก็เพราะมันช่วยให้กระบังลมมีการหดและขยายตัว ทำให้เลือดดำในร่างกายส่วนล่างไหลเข้ามาในช่องท้อง ดันขึ้นไปที่อก แล้วไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ ยิ่งเราหายใจได้ลึกเท่าไหร่นะคะ แรงดันของกระบังลมก็จะยิ่งมากขึ้น ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดดำดีขึ้นค่ะ ข้อสาม ทำให้ขาอุ่นค่ะ อย่างที่บอกว่าน่องคือหัวใจดวงที่สอง มีหน้าที่บีบเลือดส่งกลับสู่หัวใจ ถ้าเราปล่อยให้ขาเย็นนะคะ ความเย็นก็จะถูกส่งกลับไปทั่วร่างกายด้วย ซึ่งอวัยวะที่จะได้รับผลกระทบสูงสุดก็คือมดลูกกับรังไข่ค่ะ เพราะเลือดดำจากขาทั้งสองข้างจะไหลมารวมกันตรงสะโพกก่อนที่จะส่งขึ้นด้านบน ความเย็นนะคะ ยังทำให้เลือดด้านบนนะส่งความร้อนลงไปไม่ได้ ส่งผลให้หลายคนค่ะมีอาการเย็นวูบวาบ คือหนาวตลอด มือเท้าเย็นแต่กลับมีเหงื่อออก หรือว่าร้อนวูบขึ้นมาที่หน้า ปวดท้องประจำเดือนรุนแรง ลองนึกภาพนะคะ มันเหมือนกับอ่างน้ำที่มีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น แต่ไม่ได้คนให้เข้ากันแบบนั้นเลยค่ะ วิธีแก้ก็คือทำให้ขาอุ่นค่ะ จะใส่ถุงน่องถุงเท้าหรือใส่ปลอกขาก็ได้ถ้าเราต้องทำงานในห้องแอร์ อีกอย่างก็คือการฝึกยืดเหยียดปลายเท้าค่ะ เพราะเป็นส่วนที่ห่างไกลแล้วก็เย็นได้ง่ายที่สุด สี่ค่ะ การกดจุดบริเวณน่อง ช่วยได้มากๆเลยเรื่องการกระตุ้นให้เลือดไหลกลับ อันนี้เอาไว้แดงทำเป็นคลิปสอนกดจุดและนวดน่องแยกออกมาให้ต่างหากนะคะ โดยสรุปค่ะ ผู้หญิงเราควรมาให้ความสำคัญกับการกระตุ้นให้เลือดดำไหลกลับกันให้ดีกันดีกว่า มีสี่วิธีก็คือ หนึ่ง เดินเพื่อบริหารน่องค่ะ สอง ฝึกหายใจให้ลึก สาม ทำให้ขาอุ่นเข้าไว้ และ สี่ กดจุดนวดน่องเพื่อกระตุ้น